หมอวรงค์เผย ส่งทีมโฆษกพรรคยื่นตรวจสอบมูลนิธิก้าวหน้า สนับสนุนแบ่งแยกดินแดนหรือไม่ วันนี้ 28 พฤศจิกายน 2565 นายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ส่วนตัวโดยระบุว่า เป็นคนไทยหรือเปล่า ผมสังเกตปัจจุบันนี้มีพรรคการเมืองพรรคเดียว รวมทั้งกลุ่มการเมืองที่เคลื่อนไหวคู่ขนาน มีปัญหากับมาตรา 112 โดยพยายามพูดถึงพื้นที่ปลอดภัย รวมทั้งการนำมาตรา 112 ไปฟ้องดำเนินคดี สิ่งเหล่านี้พูดกี่ครั้งก็เหมือนแผ่นเสียงตกล่อง เพราะพวกเรายังมองไม่เห็นปัญหามาตรา 112 ที่มีการกลั่นแกล้ง รังแกใคร มีแต่พวกให้ร้ายหยาบคายเท่านั้นที่ถูกดำเนินคดี สิ่งสำคัญพื้นที่ปลอดภัยไม่มีไว้สำหรับคนที่ทำผิดกฎหมาย มาตรา 112 ไม่เป็นอุปสรรคใดๆ ในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ความยากจน ความเหลื่อมล้ำ ยกเว้นคนที่ไม่เลื่อมใสต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แต่ไปเลื่อมใสการปกครองแนวทางอื่น ยิ่งเห็นการทำงานของคนกลุ่มนี้ ยุยงปลุกปั่นคนรุ่นใหม่ มาทำความผิดตามมาตรา 112 ขณะที่มูลนิธิก้าวหน้า ซึ่งใกล้ชิดกันก็ไปสนับสนุนการจัดทำบอร์ดเกม ซึ่งต้องถามว่าสนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนหรือไม่ คงต้องติดตามและถามว่าพวกคุณเป็นคนไทยหรือเปล่า พรรคไทยภักดีไม่ได้นิ่งนอนใจต่อสิ่งเหล่านี้ จะคอยช่วยสอดส่องและนำข้อเท็จจริงมาแจ้งให้พี่น้องทราบ ส่วนเรื่องการจัดทำบอร์ดเกม วันนี้ 28 พฤศจิกายน 2565 เวลา 10:30 น.ได้ส่งทีมโฆษกพรรคไปยื่นเรื่องต่อปลัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อตรวจสอบมูลนิธิก้าวหน้าว่าสนับสนุนกิจกรรมไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่ ถ้าผิดวัตถุประสงค์ก็สมควรสั่งยุบมูลนิธิดังกล่าว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand